อีม็อบเนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่ ผมเรียนเลยครับมันจะไม่มีการจบหรอกครับลุงตู่จะต้องดำเนินคดี กับไอ้แกนนำทั้งหลายที่ทำความผิดตามมาตรา112ต้องดำเนินคดีตามมาตรา112และลุงตู่เป็นผู้ที่จะต้องสั่งการให้เกิดการปฏิบัติเรื่องนี้ขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงครับ การเคลื่อนไหวของม็อบเด็กเวรในนามราษฎร 63 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มันทำให้คนไทยรู้สึก คับแค้นใจ รู้สึกอัดอั้นตันใจจนยาก เกินกว่าจะบรรยาย แต่อีกด้านหนึ่ง บรรดาผู้จงรักภักดีก็คงจะรู้สึกสะใจ ที่ ได้ประกาศว่าบึ้มบึ้มบึ้ม ท้ายที่สุด ผู้ที่มาร่วมชุมนุมก็อยู่ในระดับประมาณ 10,000 ไม่เกิน 15,000 คน อันนี้วัดจากภาพถ่ายทางอากาศตีตาราง พื้นที่แล้วนะครับเป็นแบบนั้น ก็หมายความว่าม็อบไม่ได้บึ้มเหมือนที่คิด การกระแนะกระแหนการกระหน่ำซ้ำเติม ก็ ถาโถมลงไป แต่ผมอยากเรียนท่านผู้ชมอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ อยากจะบอกให้รู้ว่า ม็อบของ เด็กเวรเมื่อวานเนี่ย ถือว่ายกระดับ ในเชิงคุณภาพแล้ว อันนี้กำลังพูดในฐานะผู้เชี่ยวชาญการทำม็อบ ผู้เชี่ยวชาญสงครามประชาชน ผู้เชี่ยวชาญการเคลื่อนไหว การเมือง ในเมืองที่จะนำพาไปสู่การ ยกระดับการลุกฮือ ข้อแรกเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่า ม็อบ ได้บรรลุแล้วในเชิงคุณภาพ ก็คือ ม็อบเมื่อวานเป็นม็อบที่ ไม่มีแกนนำ เปิดเผยตัวตนชี้นำ นะครับ เป็นม็อบที่ได้ยกระดับขึ้นจาก ม็อบที่ทดลองทำย่อยมาในจุดต่างๆก่อนหน้านี้ แล้วก็เอาการชุมนุมครั้งนี้ เป็นการ ยกระดับทดสอบการเคลื่อนไหว ว่าสามารถที่จะ ใช้ การกดปุ่มผ่านเครือข่ายเทคโนโลยีและม็อบสามารถเคลื่อนตัวได้ไหม สาระสำคัญตรงนี้นะครับ นั่นก็คือการยกระดับ ของมวลชน ที่ สามารถจะเคลื่อนไหว ได้อย่างคล่องตัวและหากเกิดปฏิกิริยา ก็จะนำพาไปสู่การ ลุกฮือขึ้นได้ ขอย้ำนะครับ มันมีคำถามตลอดมาเลยครับว่า เอ๊ะ อีม็อบเนี่ยมันจะจบลงเมื่อไหร่ ผมเรียนเลยครับมันจะไม่มีการจบหรอกครับ เพราะ ระหว่างที่ เขาเดินไปทางกายภาพ และเราสรุปว่ามันไม่มีทางสำเร็จและไม่มีทางสำเร็จจริงๆผมก็ชี้หน้าเหมือนดูถูกมาตลอด เพราะ ในทางทฤษฎีไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ผมจะพูดอยู่คำหนึ่งเสมอว่า จะต้องพิจารณาเรื่องการสะสมปริมาณไปสู่คุณภาพ อันนี้แหละครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจความหมายในเชิงคุณภาพเลยครับนั่นก็คือการสรุปบทเรียน ที่นำพาการเคลื่อนไหว ไปสู่ การชุมนุมอย่างไม่มีแกนนำ แล้วค่อยๆให้เกิดขึ้นเป็นหย่อมหญ้าหย่อมหญ้าหย่อมหญ้าเรื่อยๆจนวันหนึ่งให้เกิดการลื่นไหลตัว เข้าหากัน เมื่อวันนี้นะครับรัฐ ก็ยังมึนงงไม่รู้จะทำไง ม็อบขู่ไปบุก พระบรมมหาราชวัง หรือจะบุกเขตพระราชฐานก็มาตั้งด่านตั้งบาริเออร์ตั้ง ลวดหนามเครื่องกีดขวางก็ทำกันได้แบบนี้ เหมือนกับลิงหลอกเจ้าหลอกเล่นกันไปหยอกกันไปนะครับแต่ม็อบมันจะผ่านบทเรียนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยเนี่ยแปลว่ายังไงครับในเชิง ศักยภาพที่แม้วันนี้น้อย แต่อย่าลืมว่าเขาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลอยู่ตลอดเวลา ผมย้ำนะครับเด็กที่มาเคลื่อนไหวในวันนี้อายุ 18 20 21 22 ที่เป็นนักศึกษาเนี่ยครับย้อนรอยกลับไปดูสิครับ เด็กพวกนี้มีเป้าหมายอยู่ที่ การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยพูดอะไรถึงทักษิณไม่เคยพูดอะไรถึงยิ่งลักษณ์เพราะอะไรครับ เพราะตอนที่ทักษิณครองอำนาจเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเอาปีพ.ศ. 2548 ที่ทักษิณ ได้แสดงให้เห็นว่าตัวเองมีอำนาจเต็มที่การทุจริตคอร์รัปชันการใช้อำนาจอย่างเต็มที่ จาก 48 มานี่อายุ 15 ณ วันนั้นนะครับ เด็กที่อายุ 18 ถึง 22 อายุเพิ่ง 3 ขวบถึง 5 ขวบเองครับ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อโตขึ้นได้ถูกอัดใส่ข้อมูลด้านเดียว โดย ฝ่ายอำนาจรัฐฝ่ายความมั่นคงไม่ได้ รู้ หรือตามไม่ทันกับการ เคลื่อนหรือจังหวะก้าว ในเรื่องพวกนี้ซึ่งความจริงเรื่องนี้บรรดาอาจารย์ต่างๆมันทำมาก่อนหน้านี้แล้วมันรอเวลานะครับเหมือนกับชาญวิทย์ได้ประกาศเลยครับพอเห็นเด็กด่าพระเจ้าอยู่หัวบอกว่ารอวันนี้มานาน เห็นไหมครับเปิดเผยออกมานั่นคือสิ่งที่ทำสะสมต่อเนื่อง ดังนั้นนะครับการเคลื่อนไหวที่รัฐและประชาชนชาวบ้านทั่วไปที่อัดอั้นตันใจในการโจมตีในการกล่าวว่าร้ายพระเจ้าอยู่หัว ตั้งคำถามว่ามันจะจบยังไงแล้วรัฐก็ยังมองไม่ออกว่าจะจบไหมบางคนก็อ้าวไปตั้งกรรมการสมานฉันท์ใช่ มีช่องทางออก หาวิธีคิดโน่นคิดไม่ได้รู้หรอกครับว่าอีม็อบมันไม่ได้คิดแบบนั้นด้วยนะครับมันมีลูกเล่นมีลีลาที่จะดำเนินการไปนั่นเป็นประการแรกผมย้ำนะครับม็อบได้ยกระดับ ไปสู่คุณภาพอีกระดับหนึ่งแล้ว สองเนี่ยนะครับ ที่ชัดเจนก็คือ เมื่อวานเนี่ยนะครับ บทบาทของม็อบเนี่ยนะครับจะอยู่ในมือของโตโต้หรือปิยรัตน์จงเทพ นะความจริงวันนี้เขาอยู่ในวัย30 ปีแล้ว แต่เป็นวัยที่เชื่อมโยงอยู่กับเครือข่ายน้องๆนักศึกษาได้ เราจะเห็นบทบาทของโตโต้นะในฐานะ แกนนำที่เป็นกาด มาจัดการเรื่องกาด เมื่อ การชุมนุมในวันที่8พฤศจิกายนนะครับ สมบัติทองย้อยนะครับกาดเสื้อแดงเนี่ยหงอยไปเลย ลีลากาดของสมบัตินึกออกไหมนอกจากกาดอาสายังมีใส่ชุดซาฟารีทำโน่นทำนี่เมื่อวานไม่มีนะครับเมื่อวานไม่มี กาดเมื่อวานเป็นกาดอาสาที่ไปรับหน้างานและ กาดที่ฝึกฝน มาก่อนแล้ว และส่วนใหญ่เป็น นักศึกษาอาชีวะ จำนวนหนึ่ง นะครับซึ่งตามข่าวก็บอกว่ามาจาก อุเทนถวายนะครับ แม้ทางอุเทนถวายบอกว่าคนที่ไปไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็มี น้องนักศึกษาอาชีวะได้มาเป็นกาดจริงๆบวกกับ เด็กๆนักศึกษาน้องๆนักศึกษาอีกจำนวนหนึ่งที่เป็นกาด ซึ่งกลุ่มนี้ได้ผ่านกระบวนการการทำงาน ฝึกฝนกาดอย่างเป็นระบบมา ไม่ใช่กาดปะทะครับแต่เป็นกาดที่จะดูแลขบวนการ การชุมนุม ขบวนของการชุมนุม รับหน้างานสามารถที่จะ ทำให้คนที่ฝึกมาแล้วกระจายงานจัดการได้อย่างเป็นระบบ เราจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนการเคลื่อนตัวของกาดในการป้องกันผู้ชุมนุมการรักษาความปลอดภัยกับผู้ชุมนุมเมื่อวานทำได้อย่างเป็นระบบและดีมากและในที่สุดท้ายนะครับเราก็จะเห็นว่าตอนที่ไปเจรจากับตำรวจนั้นนะครับ โตโต้ก็เป็นผู้ดำเนินการเจรจา และสามารถที่จะจัด ขบวนนะครับให้ อยู่ใน เรียกว่าการ control ได้เป็นอย่างดี บรรลุเป้าอีเวนต์นะครับต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าบรรลุ นะครับทางฝั่งนี้ก็ได้สร้างแรงกดดันในการยื่นกฎหมายยื่นจดหมายนะไปสร้างรูปแบบตู้ไปรษณีย์ทำโน่นทำนี่โดยเป้าหมายอยู่ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับตำรวจก็บอกให้เด็กกลับบ้านได้แล้วนะยอมขอโทษฉีดน้ำเพื่อ ให้หน้างานเนี่ยมันเลิกลาต่อกัน ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่า ทำสำเร็จ แต่ผมเรียนอีกแล้วครับ ว่าเมื่อวานเนี่ยเรายิ่งเห็นการจาบจ้วงเนี่ย หนักหนาสาหัสสากรรจ์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆความรุนแรงนี้แหละครับ ในแง่ของการจาบจ้วงการกล่าวให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์การแสดงต่างๆนั่นคือการยกระดับ ในเชิงเนื้อหา ของ ม็อบหรือของขบวนการปฏิวัติขบวนการนี้ผมย้ำนะครับ นี่คือขบวนการปฏิวัติประชาชน ที่เล่นเอาเถิด นะ กันไปกันมานะครับ รัฐจะตั้งหลักได้หรือไม่ได้ไม่รู้แล้วครับ แต่ ก็เหมือนที่เรียนแหละครับว่าคนก็พูด นะว่ามาเรื่อยว่าสนธิญาณเนี่ย เชียร์ลุงตู่แม่ เหตุผลที่เชียร์ลุงตู่ผมก็ชัดเจนเองครับเพราะคิดว่าลุงตู่เนี่ยครับคือผู้ที่จะ พิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อเรียกร้องของม็อบเหรอ เอาลุงตู่ออกไป นะครับให้คนที่ หรือให้ตัวแทนของพรรคการเมืองนะที่มีสสมากที่สุดในสภามานั่งเป็นนายกเป็นใครครับ ก็ พรรคเพื่อไทยเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ท่านผู้ชมเอาไหม ก็ไม่เอา เพราะแต่ถ้ายังเป็นลุงตู่นะครับสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยผมก็ต้องเรียนแบบนี้ด้วยความเคารพนะครับลุงตู่ครับ หอกของฝ่ายจงรักภักดีนะที่เชียร์ลุงตู่มาโดยตลอดเนี่ยจะหันมาที่ลุงตู่ทันที เพราะเขาก็อัดอั้นตันใจและไม่รู้จะเป็นอย่างไรเพราะวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตกราบเรียนนี่ ยกมือไหว้ต้องพูดแบบนี้เลยครับกราบเรียน ลุงตู่จะต้องดำเนินคดี กับไอ้แกนนำทั้งหลายที่ทำความผิดตามมาตรา112ต้องดำเนินคดีตามมาตรา112ลุงตู่เป็นคนมาเปิดเผยเอง นะครับพลเอกประยุทธ์เป็นคนเปิดเผยเองว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตา แต่ไม่ได้ครับ ต้องกราบ ขอพระราชทานอภัยโทษ พระบาทสมเด็จ พระบาทเจ้าอยู่หัวมีน้ำพระทัยเมตตานั่นก็เป็นน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ลุงตู่ในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาล และผบ.ตร.มีหน้าที่รักษาการตามกฎหมายจะต้องดำเนินการไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและพระองค์ท่านก็ปฏิบัติตามกฎหมายมาโดยตลอด ย้ำนะครับ อย่าให้ดาบหอกทั้งหลายกลับมาจ่อที่ลุงตู่ ลุงตู่มีหน้าที่ ต้องทำ ก็ต้องทำเรื่องนี้ ส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีน้ำพระทัย อันมีพระเมตตา นั่นก็เป็นเรื่องของพระองค์ท่านที่จะ ใช้ พระราชอำนาจของพระองค์ท่านที่มีอยู่ ตามกฎหมายในการที่จะพระราชทานอภัยโทษอะไรก็ตามแต่ แต่ขั้นตอนของกฎหมายต้องเป็นขั้นตอนกฎหมายและลุงตู่เป็นผู้ที่จะต้องสั่งการให้เกิดการปฏิบัติเรื่องนี้ขึ้นสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย